ค่ะขอสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ กับทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแม่พังน้องใหม่นะคะอาอาจจะเห็นสภาพน้องนะคะที่มีดินมีโคลนนะคะ ตัวอาจจะเปียกนะคะ แต่ว่าน้องขวัญก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพ่อควานไม่อยู่นะคะวันนี้น้องขวัญก็เลยมาถ่ายนะคะ แม่พังน้องใหม่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ให้แม่ๆได้รับชมนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ ตรงนี้ก็ เออแต่ก็มันที่น้องกันเกลานะคะ ตอนนี้ก็ให้แม่พังน้องใหม่ได้พักอยู่ชั่วคราวนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ตกหนักมากนะคะ แต่ว่าไม่นานนะคะ ถ้านานก็คงจะเละกว่านี้นะคะ แม่พังน้องใหม่นะคะ อันนี้ก็มีโคลนนะคะ เปื้อนเมื่อวานน้องไลก็เงียบมากๆเลยนะคะแม่ๆน้องไม่ได้ทานสักตะกร้านะคะ เมื่อวานก่อนก็ไม่ได้เปิดไลน์นะคะ เพราะว่าให้น้องได้พักนะคะ แล้วก็น้องไม่มีหญ้านะคะ ทานนะคะ ต้นนี้น้องน้องก็ไม่ทานนะคะ น้องเป็นช้างที่ค่อนข้างเลือกทานนะคะไลฟ์สะสมคะแนนนะคะ ซื้ออาหารให้น้องนะคะ ซื้อแป้งหญ้าให้น้องนะคะยังไงก็ขอฝากแม่แม่เมตตาเอ็นดูแม่พังน้องใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้น้องก็อยู่เชือกเดียวนะคะ อยู่เอ่ออยู่ตัวเดียวนะคะ น้องกันเกลาก็อยู่บ้านตะกลางนะคะขอฝากแม่พังน้องใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตสั้นๆนะคะ ว่าวันนี้น้องเป็นอย่างไรนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ